แอดมินนิวนะคะ วันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อตัวกล้องกับแอปพลิเคชัน MUFU Video ค่ะ เริ่มจากนำตัวกล้องของเราใส่เข้าไปที่ 3M Mount รอให้กล้อง Verify และเปิดใช้งานก่อน โอเคหลังจากสัญญาณกล้องดัง 3 ครั้ง แสดงว่ากล้องเริ่มบันทึกแล้ว ให้เข้าไปที่แอป MUFU Video ค่ะ หลังจากนั้นกดเชื่อมต่อกล้อง มันจะเด้งเข้าไปที่หน้า Wi-Fi นะคะ ให้เลือกชื่อรุ่นของเรา และกดใส่รหัสตั้งค่าจากโรงงาน ซึ่งรหัสคือ 1-8 ค่ะ กดเชื่อมต่อได้เลย จากนั้นครั้งแรกแนะนำให้ทุกคนกด Format Card ก่อน หลังจากนั้นนะคะจะมีการเปรียบเทียบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเอียง ให้กดไปได้เลย จากนั้นก็จะเป็นการเข้าถึงกล้องแล้วค่ะ กล้องก็จะแสดงผลแบบเรียลไทม์เลย ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะมันจะมีตรงไฟล์ให้ลูกค้าเข้าไปตรงไฟล์ ให้เข้าไปตรงไฟล์นะคะ ก็จะเห็นไฟล์วิดีโอเก่าๆ ที่เราเคยบันทึกกันไว้ รวมไปถึงมีการจับภาพนิ่ง แล้วก็ไฟล์วิดีโอล็อกจากไฟล์ฉุกเฉินที่แยกมาให้แบบอัตโนมัติ การตั้งค่าก็จะมีอย่างหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดการตรวจจับการสั่นสะเทือน ซึ่งตัวนี้นะคะแนะนำให้กดปิดไว้ เนื่องจากเวลาที่เราขับรถบางทีกล้องนิ่งๆนะคะ อาจจะทำให้กล้องหยุดบันทึกกลางคันได้ หลังจากนั้นจะเป็นการบันทึกเสียงและบันทึกช่วงเวลา ซึ่งช่วงเวลานี้สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเป็น 1 นาทีหรือ 3 นาที ตัวต่อมาจะเป็นเซ็นเซอร์ไม่ขนาน ตัวนี้นะคะจะจับภาพมุมองศาปกติของตัวกล้อง และมีการบันทึกฉุกเฉินค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดการบันทึกฉุกเฉินหรือเปล่า ต่อมา Format Card แนะนำให้ลูกค้า Format เดือนละครั้ง แล้วก็เวลาในการเปิด Wi-Fi ตัวนี้จะมีให้เลือก 2 ตัวเลือก คือเปิดตลอดเวลา และปิดหลังจาก 3 นาที ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย ต่อมาจะเป็นลายน้ำ จะเปิดหรือปิดก็ได้ค่ะ ในส่วนของ option ต่อมานะคะ จะเป็นการตั้งค่าแสง EV ของกล้อง สามารถบวกเพิ่มหรือลดได้ตามใจชอบได้เลย จากนั้นจะเป็นรหัสผ่าน Wi-Fi ค่ะ ก็สามารถตั้งค่าใหม่ได้ การตั้งค่าเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ในการใช้งานแอป ง่ายมากๆเลยใช่ไหม ไปลองใช้กันดูนะคะ